สวัสดีครับ นะครับวันนี้ ปลาทอดปลานิล มันกำลังทอดอยู่ครับเนาะ ในกระทะเนาะ ทำปลาราดพริกครับ นี่ครับ ในหม้อนี่ยังเหลืออีก มีตัวเล็กตัวใหญ่ปลานิลนะครับ นี่ตัวใหญ่ ปลาราดพริกครับ เดี๋ยวผมทอดปลาก่อนครับ ครับผมมาทำ พริกราดปลา ปลาราดพริก ใส่พริกแกงด้วยครับ น้ำมะขามเปียก ไฟลุกไฟลุก
โอ้โห
พริกแกงน้ำมะขามเปียก ซอสหอยด้วย นี่สูตรหอยหลอดนะครับเนี่ย สูตรหอยหลอดเนี่ยใส่ซอสหอยนี่ครับปลา ทอดไว้แล้ว อันนี้ปลาน้อย ปลาสลิดด้วยเนี่ย
หอมนะน่าจะมาทำ
ทำพริกราด น้ำเปล่าไปหน่อยหนึ่ง ปลาราดพริกพริก มาถาคือก็
น่าทาจริงๆนะปุ๊กเอ้ย
ตามสาย
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวจะไปบอกเขาว่าใส่เท่าไหร่ <laughs> ใส่ช้อนพูนๆนะ ช้อนพูนๆพูนๆช้อน
เฮ้ย หยุด
โอ้ เกี้ยวเลย ลูกน้องครับ
หยุด
ใส่น้ำนิดหน่อย
ไม่เอามาจากไหนกันนี่
เดี๋ยวปลามันกระโดด น้ำ
เนี่ย เอามาจากไหนกัน
บอกคนบ้า ว่า
อ๋อนั้นปล่อยแล้ว
ผงยาชู รอเดือดครับ นี่ใบมะกรูดหั่นฝอย ใครหั่นใบมะกรูดไปฝอยตรงไหนเนาะ
ไม่หอม
โอ้ เป็นรสดีอ่ะ
มันก็น่าอร่อยเลยเว้ยมีข้าวเหนียวไหมเว้ย
เหนียวเมียยังไม่หุงเลยติ้งในท้องไว้เหรอ
โอ้โห คักเทเหลียว
ใบมะกรูด ไปเลยไปถือ
ไม่ใช่มืออาชีพหน่อยแม่มอบสวย
หืม
ไปมะกรูด
มาไปยิกเลยดิ
นั่นดิ
พอได้กินหัวใช่ไหม
ไอ้พอเคยพอซักเข้าบ้านอ่ะ
พอเดือดครับ
เอาให้มันงวดๆเลยเอาหน้ามากไหมปุ๊
เอาก็พอราดปลาหนี เออยังไม่เดือดเดี๋ยวชิมแล้ว
โอ้โห ปกติแค่นี้พอดีเลย
เดี๋ยวรอมันเหนียวข้นก่อน สักครู่ครับ
มึงคนชิมบอกเลย นี่มาเทป้อมครับ
นี่คนชิมครับ วันนี้มา เปิด ฟอดูเลยว่า เขาทำยังไงวะพวกนี้วะ วันนี้บุกมาถึงนี่แล้วครับ ทอมมี่
กับปลาก็ปู
ชิมฝีมือเขารอดครับวันนี้ครับ มาดูทอมมี่ จะเป็นแบบไหน
พรุ่งนี้มันเชื่อเป็นวันเสาร์ไงขี้แตกไม่ได้ล้างน้ำ
นี่เดือดแล้ว รอมัน เหนียวเหนียวนี่ข้นๆกว่านี้นะ ตอนนี้ทอมมี่นั่งยิ้มอยู่ครับพอชิมปุ๊บเดี๋ยวจะลองครับ อร่อยหม้อลองครับ น้ำกรูด
พอไหมปุ๊
โอ้
น้ำเอาแค่นี้เนี่ย
นี่ตั้งหน่อย งวนๆตั้งหน่อย
เอาแบบพักชีมาซอยใส่ปลาดาวดูวะ อ๋อบาทหนึ่งก็ไม่มีคนซื้อกูเลยนี่เว้ยบาทเดียว
อ๋อ
น่ะเริ่มเหนียวแล้วมั้งเนี่ย
คิดว่ามึงจะทำขายยังเนี่ย
อี
ใช่ไหมน่ะ
กดซื้อ
ไอคนที่กินนะกูนะไม่เข้าบ้านกู3 วันแล้วขี้แตก
ใส่มะกรูดไปแล้ว
อ๋อพักชีมา
เนี่ยเริ่มเหนียวแล้ว
อืม
พอแล้วใส่ผักชีก็ได้แล้ว ได้ที่แล้ว
ยิบยิบเลย
น้ำเริ่มข้นแล้วเฮ้ยใส่งั้นเลย
ไม่คำใหญ่เลยทีเดียว
แม่ดิมมาแค่นี้หน่อยมอง ถ้ามึงเอามามากกว่านี้กูว่าคักกว่านี้
ลงไม่จำทำทำไม
อ่ะราดครับ ราดตัวใหญ่ไปเลยโอ้โหราดตัวน้อยก่อน นั่นเอา
ที่เลยไปเลย
ผักชีมาบัง
นี่ตัวน้อยให้ทอมอ้วนกินครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ
เตะมันอีเต้มันเนี่ยหอมมันตกมัดหลัง
ปลาราดพริก อันนี้ตัวน้อยก็มี
ไม่เต้เนี่ยหอม
อันนี้เป็น ปลาสลิดด้วย อันนี้ตัวใหญ่ ลองชิม
ลองชิมดิทอม
นี่กินข้าวมาแล้วกิน
อ๋อแค่ชิม
อันนี้หมูนะครับจะทอดหมู
ย่าง
เอาลองชิมดูตัวดี
ชิมให้กูที
เอานี่นี่นี่
ถ้ามีข้าวเหนียวม้อนเนี่ย
ร้อน
ไปกินบ้านพี่พรุ่งนี้เช้า
มาคนชิมแล้วครับ ให้ถืองั้นไม่ใช่เขย่านะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหลงเขย่าคึบเลย ลืมตัวว่ะ
ลองชิมฝีมือพี่หน่อย
เอาบอกตามตรงได้ว่าอร่อยไม่อร่อย เอาเงียบ ต้มรับลิ้นไม่รับรส <laughs> เป็นไง พวกเขาเบิ่งเลย
ในถุงเหรอ
ลอยไม่ลอยกับมันดูดนิ้วไหนห่างเห็นนี่แม่
<laughs> ต้องห่อดิ ไม่ห่อไงได้
เออ ตั้งหัวครับ โอเคครับนี่ย่างหมูตัว หมูย่าง เดี๋ยวผม
หมานี่ลูกออกเองหรือ
ไปแล้วครับ
เอาเหนียวมังไหนเนี่ย
หมาบ้านไอ้นั่นนะ
สวัสดีครับ
แค่นั้น